จับหัว
จับหัวใคร
ดูไกลๆสายไฟหน่อย
หัวมันเนี่ย
สายไฟตัวอีก
ก้มหน่อยก้มหน่อย
ไอ้ทางนู้นน่ะทางนู้นน่ะเข้ามาด้วย
พี่เดชมาทางนี้
ยุติธรรม
นี่พี่เดชถ่ายให้
วิดีโอ
จับหัว
ถ่ายเลย
ถ่ายเป็นวิดีโอเลยเนาะ
กดแล้ว
จับหัว
จับหัวมันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
ใช่
เลื่อนลงมาเลย
หัวล่างสิดึงมืออย่างดึงมืออย่างดึงมืออย่างมันดึงมือ
ให้มันตึงๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ลอย
ดึงมือเราแบบดึงมือขึ้นอ่ะสู้มือ
หลอดหลอดหลอดเอามาถ่ายวิดีโอ
ถ่ายแล้วไป
กดแล้วกดแล้วถ่ายเป็นวิดีโอไอ้
มันดึงมือเราไป
เจ้าไทยไฟน้ำเด้อ
หลอดซูมซูมนมหน่อยนมอ่ะ
ผมเอาผมออกให้หน่อย
เนี่ยสู้แล้ว
เอ้ยไง
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
มืดเปล่าจาน
กระเป๋าออกไม่
โอ้โหใหญ่เวอร์
มี
อ้าว
ไม่แล้วไม่แล้ว
ไปยัง
ไปบางกอก
ไปยังไปนะ ปล่อยเลยเปล่า
ยังไม่ลอยเลย
ดึงมันดึงเลยมันต้องให้มันตึงเอาวางเนี่ยตึงขึ้นมา
ของพี่
ไม่มีลมเต็ม เดี๋ยวให้มันตึงๆก่อน
รอซูมตรงนี้หน่อยนะ
มันแน่นอก ปีนี้ปีที่สามแล้ว
ขึ้นเหี้ยมันมันเป็นจะหมดไฟเลย
ขึ้นแล้วแหละขึ้นแล้วแหละไปแล้ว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 พี่ปล่อยพี่ปล่อย
ยังไม่ตึงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ตึงต้องให้แรงๆให้มันพุ่งพรวดไปเลยมันเบาๆอ่ะ จับจับก่อน
อธิษฐานก่อน
ไปปะเนี่ย
ใส่รถเข้านะ
ไปปะเนี่ย
เอาอธิษฐานเร็ว
ไปไปไป ปีที่แล้วไปถึงญี่ปุ่นน่ะ จริงเพราะว่าตอนนั้นเมียไปทำงานญี่ปุ่นเห็นเนี่ย
อ้าวหนึ่งสองสาม
เพิ่มไปเร็วลงเนี่ย
ไปไปดีที่แบบนี้
ไม่เกี่ยวเลยสุขภาพแข็งแรงไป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 ลงหลังคาบ้านใคร
ไปดีมากเลยอ่ะ ไปไปไปดีเลยอ่ะแบบไปไป work มากเลย
ไปดีคงไม่กลับมานะ
ทั้งคู่ ไปสู่ประตูสวรรค์
ฮะไปคู่เลย
แบตมันจะหมด
ทำไมตั้งแต่